สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับแล้ววันนี้มาอยู่กับเกมเอล วันนี้ผมก็จะมา จะ ทำตอนอะไรนะวะ แล้วแต่ผมนะ แต่ทุกท่านก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันคือตัวอะไร มันคือ นี่ไว้มันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมว่านะ เอาตัวนี้ดีกว่าครับ แบบ เฮ้ยลืมสีผมลืมสีผม ผ้าไพรัส ผ้าไพรัส
อืม เขา ปืนกุหลาบ
ผ้าไพรัสไม่ได้อย่างนี้หรอกนะ
แต่มัน มาด้วย
ได้ อัพคลิปอยู่เว้ย
นะ
โอเค เอาประมาณนี้เลยนะ พลัดโอเค ประมาณนี้ ไม่อยากการได้อะ อันนี้ไม่ เออเนี่ยแหละฮะ โอเค ต่อไปเอ้ยไม่ เดี๋ยว แต่งเสร็จกันได้ไหมเนี่ย มันก็ไม่ถึงอีก ชุดของพันไปละ ก็ นี่เลยชุดพันไปละ อาวุธก็กักๆหน่อยนะ เอาเป็น นี่ก็แล้วกันใบไม้ ไอ้กิ่งไม้ ใช้วุธนี้ เออเนี่ยแหละวันนี้แหละ อืออือหือนี่เทปมากนะถ้าเกิดออกเนี่ย What pet เฮ้อ เมื่อกี้ไม่ได้เฮ้อ เออเจ็บ ขออภัยด้วยนะครับ
เอาแล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว งั้นจัดจัดแค่นี้ก็แล้วกันครับมันตันละ ตันแล้วครับ เออนี่แหละ มันน่าจะไม่ตันตันแล้วครับ เป็นว่าท่านี้กันก็แล้วกันเจ้า ไม่ใช่ ไหม เดี๋ยวทำให้อร่อยอร่อยใส่พริกใส่น้ำเกลือใส่อะไรโอ้ใส่ขี้ <laughs> ไม่ใช่ละ ห้ามดูนะตอนนี้ข้าวแบบ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาไม่เอา เราเปลี่ยนคำดีกว่าว่า ไม่จะมนุษย์ไม่ จะมนุษย์ มนุษย์ ไปเขียนผิด มนุษย์
มันสวยปะ
มาจะมนุษย์อ่าโอเค โอเคครับมันก็จะจัดว่า ผับเวลา จัดอังกฤษไม่เป็นนะ โอ้โอ้ อัพอัพคลิปอยู่ไอ้สัส
จริงอ่ะ จริงเปล่า
ค่ะ
จริงไหม
ฮาไพลัดไพลัด
กูถามเพื่อไอ้สัสจริงไหม
ไพลัด อยู่ที่ โอเคเรียบร้อย มาบโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ เห็นเห็นภาพแล้วไหมเนี่ยฮะ บอกว่าบายบายนะฮะนี่ บายเว้ย <laughs> บายบาย